เชื่อเปล่าว่าก่อนหน้าที่มันจะมีบาบาทอสร่าง4มันก็ต้องมีบาบาทอสร่าง3มาก่อน
出撃準備を完了しました。
เป็นร่างที่มันกำลังไปขโมยของจากพวกกาลาฮอนมาใช้อยู่เลย
しばらくください。
ทั้งแขนของชอเกตแล้วก็ ไหล่ของพวกเกตอะไรพวกนี้นะครับ แต่อาวุธก็ยังเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะขนาดนั้นนะคือตัวนี้มันจะค่อนข้างคล้ายๆกับซอสไตล์ที่ มันจะมีท่าฮุกกับท่าเข้ามา combo นะครับ แต่ก็ยังคงเป็นหุ่นยิงกึ่งๆอยู่นิดนึงแต่อย่างว่าแหละมันก็พอเล่นถูไถกับร่างสีได้ จริงๆตัวนี้จะนับว่าเป็น หุ่นทุนต่ำก็ได้นะเพราะว่าคอร์สมันแค่450เอง พอๆกับพวกกันดั้มไม่ก็สไตล์เลย แต่ใครว่า ถึงจะเป็นหุ่นคนต่ำแต่ก็ยังเป็นบาบาทอส ก็แค่เป็นบาบาทอสที่ ยังเป็นไม่สมประกอบเท่านั้นเอง
戦闘エリアに侵入。警戒を厳に。
มา ถามว่าอาวุธต่างกันยังไงก็อย่างแรกเลยครับ ตอนนี้จะมีขวานของเกรซให้ปลา แล้วก็มีท่าฮุกอย่างที่ผมว่าแล้วก็ ไอหมูปิ้งเนี่ยเราจะเอามาส่วนใหญ่จะเอามาใช้เป็นท่าหวดอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็เป็นท่าที่เอาไอ หมุดตรงกลางของหมูปิ้งอะแทง
中継地点を占拠。
พูดแค่พูดมันไม่เห็นภาพเราต้องทำให้ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปืนที่ก็เหมือนปืนร่างสี่อะแต่แค่ต่างตรงที่ตัวนี้มันยิงแล้วขาตายฮะ เวลายิงก็ระวังระวังหน่อยแต่ว่าโดนแล้วสตันคล้ายๆกับร่างสี่เหมือนเดิม ไม่มีใครมองกูไปแอบยึดฐานแม่งเลยมา โอเค เสร็จแล้วก็ไปตรงกลางต่อ หาเหยื่อหาเหยื่อไอ้เหี้ยบัตเตอร์มา ปาขวานยังไม่โดน จริงนัดสองนัดไม่โดนเลยเว้ยปาขวานอ่ะโดนละฮุกเข้ามาแทงบับเรียบร้อย เป็น combo ง่ายๆครับ ปาขวานให้โดนฮุกเข้ามาแล้วก็แทงแค่นั้นแหละ ก็ได้ combo damage แรงๆปาขวานอีกรอบนึง รอบนี้ไม่มีแทงยิงไปก่อนละ ไม่เป็นไร โอ้ย ใครวะไอ้เหี้ยตาติ๊กแม่งบีมาหาข้างๆกูเลยโอ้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 ยเจ็บพี่เจ็บพี่ กับหุ่นทุนต่ำนี่มึงเก่งจังเลยนะฮะ เอาบัตเตอร์ดีกว่าบัตเตอร์บัตเตอร์ กูจะยิงมัน ปาขวานโอเคไม่ต้องละ อย่าไม่ต้องจะมอง
次々撃破している味方がいます。
ไอ้เหี้ยนี่มันเพิ่งจะเริ่มเกมที่พวกมึงล่อกันไปครึ่งแต้มแล้วเหรอเนี่ย โห รักเลยรอบนี้ ปาขวานฮุกให้โดนแทงเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโดนที่อะไรบ้างตรงนี้เมื่อกี้ทั้งบีม
やられました。
หอยบัตเตอร์ โดนฆ่าไปทีนึงนี่มันแก้แค้นกูคืน
再出撃する場所を選択してください。出撃です。
เกินไปตรงกลาง รอบนี้ทีมดีไม่ต้องออกแรงมาก
連続撃破している味方がいます。支援要請です。
มาแล้ว
占拠した中支援要請です。
เลาะ ยิงนัดหนึ่งโอเคตายละ ไป หาเหยื่อต่อเอาที่นี่ก็ได้โกเฟม รอเอาเหี้ยไปหายตัว เอาข้างหน้านี้ก็ได้ใครวะ อ้าวบัตเตอร์วันนี้ไปไหนครับหวดแม่งเลยมากูจะหวดมึงให้ตาย อ๋อไม่ต้องละโอเคมีคนล้างแคมบัตเตอร์ให้ฉันแล้ว ต่อไปก็โกเฟมหวดแม่ง หวดลงพื้น เฮ้ย
中継地点を奪われました。
กูฆ่ามันตายได้ไงวะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูฟาดพื้นลูโบก็ตายเฉย
味方機が中継地点を占拠。
ไปไหนตอนนี้โอ้ไม่ต้องไปก็ได้มั้งจบฐานละ
作戦終了。
โหรอบนี้แม่งทีมแม่งเป็นงานสัตว์ อยากได้ทีมอยากได้แบบนี้รัวๆ
本作戦は我々の完全勝利です。
อยากได้ทีมแบบนี้บ่อยๆสบายไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องลงไม้ลงมืออะไรเลยนะครับ ไม่อยากพูดคำนี้อีกก็แต่ก็ต้องพูดนี่คือบอบทอสร่างสุดท้ายที่มีในเกมนี้แล้วนะครับนี่นับว่าเยอะแล้วนะมีตั้งแต่ร่าง3ร่าง4ลูปัสแล้วก็ลูปัสเล็ก ขาดแค่อย่างเดียวขาดร่าง6ที่เป็นร่างที่มันถือไอ้ประแจหัวไดโนเสาร์ฮะ
今回の戦闘結果です。
ที่โลไม่เป็นไร ตอนนี้พวกพี่ๆเขาแบกไม่ต้องทำอะไร กูหวดแค่บัตเตอร์กับโกเฟมก็พอใจละนะครับต่อไปเป็นตัวอะไรในอัลบั้มรุ่นกันต่อสวัสดีครับ